การที่ท่านผู้ว่าราชการ สระแก้วกับที่ดินจังหวัดสระแก้ว ไปชี้แจงออกสื่อแบบนั้น มันทำให้ ฝ่ายกัมพูชาฮึกเหิม นะครับ โดยท่านไปชี้แจงว่าพื้นที่สามเหลี่ยมที่กัมพูชาเข้ามายึดถือครอบครองนั้นคนไทยยังไม่มีเอกสารสิทธิ์นะครับ ทางตัวแทนชาวบ้านนำโดยคุณวีระสมความคิดก็ไปสอบถาม นะครับ ท่านผู้ว่าก็ ชี้แจงว่า พื้นที่ตรงสามเหลี่ยมไม่มีเอกสารสิทธิ์ โดยให้ที่ดิน จังหวัดมาชี้แจงแทน พอไปสอบถามคุณวีระ ซึ่งรู้จักพื้นที่ตรงนั้นดี ว่าเป็นพื้นที่แผ่นดินไทย คุณวีระเคยไปเหยียบแล้วแต่ถูกทหารกัมพูชาจับกุมตัว แล้วก็ตัดสิน ในข้อหา อะไรก็ไม่รู้นะครับไปจำคุกคุณวีระถึงสามปี พื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่แผ่นดินไทย นะครับ บางคนก็มีนสสอง บางคนมีถึงนสสาม พอผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว พูดเมื่อวานทัวร์ลง ผู้ว่าสระแก้วเต็มเลยผู้ว่าสระแก้วว่ามันยังไม่ใช่ เอกสารทางราชการมันไม่ใช่โฉนดที่ดิน ว่าผู้ว่าเป็นนักปกครองจบรัฐศาสตร์มานะครับไม่ใช่ที่ดินไม่มีความเชี่ยวชาญ เรื่องที่ดิน ตรงที่นั้นเราต้องยืนยันว่าเป็นผืนแผ่นดินไทย เป็นผืนแผ่นดินไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ หลักฐาน เอาแสดงให้ดูก็ได้นี่ไงชาวบ้านมีสคหนึ่งนสสองนสสามสิทธิ์ คือคุณคิดอย่างเดียวว่าคำว่าไอเอกสารสิทธิ์มันต้องเป็นโฉนดที่ดิน ท่านภูมิธรรมครับเดือดร้อนท่านแล้วครับ